ตากสิน ตากสิน วีรชน
อืม
ของแผ่นดิน เมื่อรู้ว่า
ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่ ศาลพระเจ้าตากครับ จังหวัดตากนะนี่ ไง ตัวเมืองตากครับศาลนี้อยู่ตัวเมืองตาก อ๋อ บรรยากาศครับ วันนี้แดดดีครับไม่มีแดดเลยอ่ะ นี่ก็มีคนมาไหว้ฮะอ่า ว้าว เราไปถ่ายดู สาวแจ็คนะอาจารย์แจ็คเรา จะเป็นซื้อของอยู่ตรงนู้นนะซื้อของไหว้จะอยู่ทางซ้ายมือ นี่ซื้อของตรงนู้นแล้วก็มา มาไหว้ตรงนี้ฮะ มาถวายนะ ติดไหมครับ
ที่รักคงได้จะได้ว่าต้นมัน
จากนั้นถอดนี้เลย ถอดรองเท้าเนี่ย ถอดรองเท้านะครับขึ้นศาลแล้วอ้าว วันนี้ไม่ร้อนตรี
เราคือไทย ไม่เคยยอมแพ้ใคร ตากสิน สอนเราไว้ รวมใจ
ฝนตกซะงั้น ตัวนี้ก็ไหว้นะครับ สักการะข้างนอกแล้วก็ค่อยเข้ามา ที่ศาล เนี่ยอืม เป็นไรครับอ๋อ มาลุ้นครับ ออกเลขอะไร การเล่น
ตากสิน ตากสิน วีรชน ของแผ่นดิน
ก็ตรงนู้นแหละที่ ที่เรากันแล้วครับ วันนี้ดีหน่อยครับไม่ร้อน <laughs> อากาศรอบๆครับเดี๋ยวต้องต้องไปสักการะตรงนู้นนะซื้อของสักการะ หื
สวย
ตรงไหนฮะ
มุมเมืองไปเห็นภูเขาอะ
โอ้นั่นไง นู้นสวยนะ ไปครับ
ตารางแอโรบิกยัง
หึ
ลานแอโรบิกดูดิเพื่อนๆรออยู่เต็มเลย
ใช่เหรอ <laughs> สนามรบ โอเคครับโอเคครับผม ไปย้อนกลับ
อาคานุสรณ์อันนี้น่าจะเป็นมัธยม
อ่าใช่ใช่
อันนี้ของแนวน่าจะเป็นประถม สถานที่
นะครับไปครับ ได้ครับโอ้โหร่มรื่นมากวันนี้ วันนี้โชคดีมาก
อืม เลิกเลิกเย็น หมายถึงที่เนี่ยเขาเลิกกันเย็น
เย็น นี่โหมีคล้องด้วย นี่ครับ
ระฆังสามทีแหวน
ไหนอ่ะ
สักพักวิ่งกันมาลืมเลย
เนี่ย ตีโชว์หน่อยโอ้คนตีเยอะอยู่ งุย เย้
วาน
เบิกเลิกเบิกชัยครับนี่ครับ
จริง
เฮ้ย
เป็นเวิ่ง
เฮ้ยไอ้นี่หาเรื่องแล้ว
เอาไว้ครับ
ล็อกเฮ้ยตีทำไมวะ เยอะขึ้นเปล่าไม่รู้นะ ตัวขาวเนี่ยน่าจะมาใหม่ไม่คุ้น
อ๋อ
ผมเคยมาเที่ยวแล้วตัวนี้ก็ไม่คุ้นตัวนี้มาใหม่ อีตาเหลืองนี่มานานแล้ว
รู้รู้จักด้วยนะ
<laughs> รู้จักหมดแล้วตอนนี้ แหมมาน้อย โอ้โหสุดยอดครับ มาน้อยช้างน้อย
มีทหารด้วยนะ
มีไก่ด้วย เป็นคนดีมาก <laughs> เดี๋ยวเราสนาม นี่ครับว้าวมีไก่ด้วย
อันนั้นคืออะไรล่ะเครื่องรางของขลังเหรอ
น่าจะใช่ลองไปดูได้ฮะ โอ้ไก่เพียบเลยครับ โอ้กองทัพไก่
ไม่แอบดูอ่ะนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป อ๋อ โอ้ยกองทัพไก่น้อย นี่กองทัพม้าอยู่นี่ครับโอ้โหอะไรเนี่ย เยอะมากเยอะมาก อือหือ อือหือของจริงเยอะมากเลยนะ ว้าว สยาม ว้า สุดยอดเนี่ยเราอยู่ตรงไหนวะตรงนั้นอ่ะ สยามประเทศ
แล้วฝากขายหน่อย
<laughs>
แต่เป็นบัวแกะ
บัวฮะ